ากจะจัด บารมีมิสซิสวาวเนี่ยเปิดม่านบ้านบารมี EP 2แต่คือเราคุยกันคิวไปคิวมามาเป็นลงวันที่7แล้วมาเป็นวันที่วันธรรมดาที่ได้วันเดียวแต่
อืม
ค่ะ
คือเราก็เชื่อว่า FC เราอ่ะก็คงจะต้องตามมาดูเราอยู่แล้วแหละเราก็เลยอยากจะถามพวกคุณทุกคนอ่ะว่าพวกคุณทุกคนอ่ะจะมากันไหมถ้าเป็นวันที่7เพราะว่า เราพยายามหาคิวกันแล้วนะบอสเนาะแต่
ใช่ มันเหลือวันเดียว
ถ้าไม่ใช่วันที่ 7ก็จะเป็นปีหน้าเลยแต่ถ้าทุกคนอยากดูทุกคนต้องบอกบอสเขาให้ชื่นใจว่าทุกคนมานะ
ตัวร้อนอ่ะ ทุกคนรอซื้อบัตรเหรออะ
7 พฤศจิกาครับ7 พฤศจิกา 7 พฤศจิกาเนี่ยตอนเนี้ยประมาณขึ้นมาบอกว่าไปค่ะไปค่ะประมาณ 480,000 ข้อความ
แกก็ว่าไป400,000ในก้อน
เออ
แกก็ว่าไป400,000ในก้อน
เออ
ไปก่อนไปก่อน
แล้วทุกคนก็ไปเพราะว่าทางบอสทำจึ้งอยู่แล้วแล้วบอสได้กระแสตอบรับดีไหมอันนี้ผมถามบอสตรงๆเลย
กระแสดีมากค่ะ FC แบบวันงานเนาะหลังจากน้องๆรับรางวัลกันอยู่อะ
อืม อืม
แม่ๆหลายท่านเดินมาบอกบอสจัดงานดีมากงานออกมาดีมากอยากให้จัดอีก
อืม หาจัดอีก
เราก็หายเหนื่อย
ใช่ไหมอยากให้จัดอีกงั้นต้องจัดอีกงั้นต้องจัดอีกต้องจัดอีกในวัน
เออ แม่ จัดอีก
ที่7 พฤศจิกา
จัด
แหม
ทุกคนไปทุกคนเวลาบอสเขาไลฟ์ทุกคนไปกดดันเขาบอกว่า7ค่ะ7ค่ะทุกคนไปพิมพ์มา7ค่ะ
เธอ spoil FC มากเลยนะ
ทุกคนไปพูด
นี่นี่
ขอบคุณครับ
นี่ทางนี้ก็บอกว่าจัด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 
ใช่ไหม
เมื่อกี้เรายังไม่ล็อกวันเลยอะเราพูดไปถึงว่าเราอยากให้แนทกำกับเรื่องอะไรนะพี่
อะไรนะวันลีเหรอ
นี่ บอ
วันลี
สครับแล้วเขาเขียนว่าอะไรไหมเขาบอกว่า7-Eleven น่ะเหรอก็คือ7 11อ่ะ7กับ 11
เจ็ด
เออจริงด้วยจริงด้วยเซเว่นอีเลฟเว่น
7-Eleven ใช่ไหม เออ
ดีนะเนาะ
บอสจะให้กำกับเรื่องอะไรนะฮะ
พี่เอ๋เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอะไรนะเรื่องวันลี
วันอะไรนะวันลีกตัญญู
เราคุยกันเรื่องวันลีเราก็เลยบอกว่าแนทอะแนทเกิดทันหรือเปล่าก่อนวันลีอะก็เลยคุยกันอยู่เมื่อกี้
เออ
ไม่เคยดูเลยไม่รู้จักเลยว่าวันลีคืออะไร
น่ะเห็นไหม น้องเกิดไม่ทัน
ไป ไปเปิดดูก่อนแล้วก็ไปฟังให้ด้วย ไปเปิดดูก่อน
เนี่ย
อันเนี้ยมาแต่ละคนเขารอชมแล้วเนี่ย
อืม
ขอสถานที่ที่เข้าง่ายๆเอาที่ไหนดีอะ
ถ้าเป็นผมแนะนำที่ที่ผมบอกพี่เอเลย
เพื่อนบอสไง
ใช่เพื่อนบอสเพราะว่าหนึ่งเขามีที่พักอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเพื่อแฟนคลับบางคนแบบว่า รถติดกลัวรถติดก็คือมาจองที่พักก่อนเลย
แนทแนทเจอผีกันจริงปะ
แนทไม่เอาที่เอเชียเหรอ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เจอผีกันจริงๆใช่ไหม
จริงจริง
เจอจริงหรือเปล่า
ครับ
เป็นไงอ่ะ
มันเป็นประสบการณ์ที่ผมว่าผมขอบคุณบอสที่ดูแลเป็นอย่างดีแต่คือมันเป็นประสบการณ์ที่ชวนขนหัวลุกมากนะครับ
เป็นไงบ้างอ่ะ
คือไม่อยากพลาดพิงแต่คือหมายถึงว่าเขา
ไม่
มันน่ากลัวแล้วมันก็มีแบบเงาเงาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมอาบน้ำแล้วแบบมันมีเงาเงา
แวบปีเหรอ
เออแล้วแบบห้องบางห้องไฟก็ดับ
เออ จริงเหรอพี่ไปนอนพี่ไม่เคยเจอนะ
แล้วคือ มันจะมีโซนนี้ โซนที่ผู้หญิงอ่ะเขาไปนอนเขาจะไปนอนเรียงกันหมดเลยผู้หญิงอ่ะเขาจะนอนติดกันเลยเพราะเขาสนิทกันเฮ้ยเธอเอาน้องนี่สักพักหนึ่งปุ๊บผู้หญิงวิ่งกันมาปี๊ดเลยแล้วบอกว่า
อืม เออ
พี่ไฟห้องหนูดับหมดทุกห้องเลยแล้วมันก็วิ่งกันมาหมดเลย
อืม
แล้วเรา
นี่จะบอก
ดับอยู่ห้องเดียวเหรอ
ครับ
สิบอกกับบอสบอกกับบอสไปเหมือนกัน
นี่ นี่แต่โปแป้แต่โปแป้ว่ะ
บอกว่าดับไม่ดับห้องเดียวพี่พ่อ
เชิญไหม เชิญพ่อ
ผมเชื่อว่าทุกคนเจอหมดเพราะว่าทุกคนอ่ะคือเหมือนเราเล่นลิเกเราก็จะรู้ว่าที่นี่มีไม่มีแต่ผมรับประกัน
จริงเหรอแสดงว่ามีเซนส์ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วทุก
บอกพวก จะบอกว่า
คนอ่ะ
เออไม่
มันมี ครับพี่
จะบอกว่าพวกเขาอ่ะคนที่มีเซนส์อย่างเงี้ยพวกเนี้ยเขาจะมีไหว้ครูอ่ะเขาจะเห็น
ใช่ใช่ผม
อ่า
อันนี้เรารู้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนเพื่อนที่เขาเป็นมีเซนส์อ่ะ
ใช่
อืม
เจอที่นี่แหละ
ห้อง ห้องพี่เกมห้องพี่เกมคนไลฟ์สดยิ้มใหญ่
เออ
มีพวงมาลัย
ยังไงอ่ะ
มีพวงมาลัยห้องของน้องเติ้ลมีสมุดพระคริสต์
อ๋อพ่อบอกเนี่ยพ่อเข้ามาพ่อบอกว่า
หรอ
เออ
พ่อก็โดนเคาะห้อง
พอผมห้องผม
ไม่ใช่คนหัวลุก
แล้วมีห้องหนึ่งคือห้องของเจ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 เนี่ยเขาอยู่ห้องใกล้ผมแล้วโดนัทเขานอนกับเจเจเขาบอกว่ามันมีคนเคาะเคาะเคาะปอกปอกปอกแล้วโดนัทเขาก็คิดว่าผม
จริงเหรอ เออ
เพราะว่าผมก็จะเปิด
อืม
พอเปิดปุ๊บเท่านั้นแหละ ไม่มีใคร เพราะว่าผมอ่ะนอนผมนอนกับเจเจ
อ๋อเหรอ
พวกเธอทำให้ฉันไม่กล้าไปนอนอีกเลยนะพี่อยู่เมืองนอกอ่ะพี่ใช้โรงแรมนั้นตลอดเลยนะไม่ได้เจอ
ผมอ่ะผม นา นาเจอผีป่ะ เอาเนี่ยนี่คนนี้คนนี้นี่สวัสดีบอสก่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เจอผีป่ะเจอครับเจอเป็นไง
แล้วช่วงตอนที่ผมเจออะมันอะไรไฟดับแล้วก็มันมีคนมาเคาะประตูแล้วช่วงนั้นที่ผมเจอ
อ้าว โอเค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 พอละกลัวละกลัวละกลัวละ
ไม่ก็ได้อาบน้ำไงดีกว่าอยู่ตรงนั้นไม่ได้อาบน้ำ
ใช่ใช่ใช่ก็คือผมมานอนผมนอนกับเจเจแล้วก็โดนัทคือผมมาเดิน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 ไปที่ห้องพ่อ
อืม
อืม
เดินไปที่ห้องพ่อที่พ่อเขารวมตัวอยู่ที่นั่นนั่งเยี่ยมชวนที่นูกัน
อืม
ผมเดินบอกว่าเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยทำไมนัทลืมของหรือเปล่าก็เลยรีบเปิดเพราะตอนนั้นเขาเป็นคนดูแลผมไงสักเท่านั้นแหละตอนนั้นบอกเปิดไปไม่เจออะไรเลย
อืม อืม
เขาบอกว่าเดอะโกสไปทำรายการอมัว
จริงเหรอคุณลุกเลยอ่ะ
จริงจริงจริงแล้วเขาบอกว่าเห็นคนเขาบอกว่ารายการเดอะโกสมีคนเล่าเรื่องถึงโรงแรมนี้ด้วย
จริงเหรอโอ้ยขนหัว
จริง
ไม่ไม่บอสมาถามพี่พี่บอกว่าเออมันมีประวัติอยู่
ลุกเลย
<laughs> มันมีประวัติอยู่
แล้วเติ้ลน่ะขำมากเติ้ลขำมากก็คือเติ้ลมันเปิดเก๊ไปแล้วมันเจอหนังสือของพระคริสต์อ่ะ
เออ
เออ
คือเหมือนพระอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ไม้กางเขนอ่ะเติ้ล
เออเออ
มันเลยบอกว่าการนอนของเราจะไม่เป็นปกติอีกต่อไป
ไม่ตอนแรกนึกว่าเขาล้อเล่นกันในการแสดงแต่จริงๆก็เลยถาม
ผมก็ เลยไปนั่งห้องรวมกันผู้ชายไปนั่งห้องรวมกัน ห้องรวมกันพอกลับมาถึงห้องปุ๊บ โดนัทหลับ เจหลับผมเนี่ย
อ้าว
อยู่เงี้ยอยากให้เช้าไวที่สุดผมถึงไปงานเช้ามากเพราะว่าผมพอเช้า
ทำไมไม่โทรเรียกพี่ฮะทำไมไม่โทรเรียกพี่
ฮะ พี่ตอนนั้นแบบผมอยากจะโทรให้พี่พาผมออกจากตรงนั้น
เออ
เปิดประสบการณ์ไหม
เปิดประสบการณ์ขอบคุณบอสมากครับ
ไม่ถ้าโทรมาเราก็บอกว่าเออโชคดีนะแขวนพระ
บอสได้เปิดประสบการณ์ให้ผม
แขวนพระไว้เยอะ
บอสได้เปิดประสบการณ์ให้ผมเล่นลิเกสถานที่ที่ใหญ่มากและบอสได้เปิดประสบการณ์การความสุขก่อนหัวลุกให้พวกผมด้วย
ไอชอบชอบชอบ
นี่นะพี่เกมเข้ามาคอมเมนต์ว่าห้องยิ้มใหญ่มีพวงมาลัยสดแขวนที่รูปภาพ
ๆจริงเหรอ
จริงเหรอ
โอ้ย
วิมีได้ยังไงอ่ะ
เออเฮ้ยเขาให้นอนชั้นไหนเหรอ
อันนี้ ของจริงที่นอนชั้น18ครับ
อืม <laughs> ชั้น18
ได้
18ที่ไม่เคยขึ้นไป
เนี่ยบอสยังไม่เคยขึ้นไปเลยแล้วพวกผมขึ้นไปเป็น
ไม่ บอสจะบอกว่าจริงๆเขาให้นอนกันแค่ถึงไม่ถึงชั้น7ได้ปะ เท่าที่รู้นะ
หรอ
แต่ก็ไม่กล้าบอกน้องๆเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้
แล้วนี่ ผมอ่ะผมเข้าไป กับพี่เกม ผมขึ้นลิฟต์ไปกับพี่เกมอันนี้ขำ
เดี๋ยวเขาเห็น
ผมขึ้นลิฟต์ไปกับพี่เกมพอขึ้นลิฟต์จากชั้น10ไปปุ๊บผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในลิฟต์
อืม
เออ
เขาเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย นี่แหละเล่นโทรศัพท์เขายืนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงหน้าลิฟต์ อย่างนี้แล้วเขาก็กดเลขห้องเขาผมก็ด้วยความที่เขายืนอยู่หน้าที่กดอ่ะผมกับพี่เกมยืนผมบอกว่าพี่ครับไปชั้น18ครับ พี่ครับไปชั้น18ครับเขาไม่ตอบผม
อืม
ไม่ตอบผมเลยไม่พูดไม่หันมามองผมสักคำแล้วพี่เกมอะไรกดเองพอกดเองเสร็จปุ๊บพอถึงชั้นเขาอะเขาก็ไม่พูดเขาก็ปีออกไปเลย
เหรอ
ผมก็เลยพูดพี่เกมว่าพี่เกมผมถามแล้วที่ออกแบบเมื่อกี้คนหรือผี
บ้าทำไมไม่คิดในแง่ดีเขาเป็นคนต่างชาติหรือเปล่า
ใช่ผมก็เลยคิดอย่างนั้นว่าเขาน่าจะฟังเราไม่ออก
อืม
เปล่าแต่จริงๆอะ
นะ
คนนี้
โอ้ ผมขอบคุณนะครับที่ดูแลพวกผมอย่างดีเลยแต่ผมก็คิดในใจว่า
เห็นไหม ส่งตัวแทนไปดู
ไม่เรามีนางสนมให้ดู
อ่า
ดูแล
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เออ
คือผมก็ เออ ก็ขอบคุณบอสนะครับที่ดูแลอย่างดีเลยแต่ผมแค่อยากจะถามบอสอย่างหนึ่งครับ โรงแรมอื่นมีอีกไหม
ไม่จริงๆอ่ะแนทโทรมาบอกว่าพี่เอ๋โรงแรมน่ากลัว
น่ากลัวมากพี่
เราก็เลยบอกว่าแล้วนอนไปเถอะ หาไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ เมื่อก่อนอะเราเคยไปใช้ตอนที่เราอยู่เมืองนอกเนาะเราก็ไม่เคยเจออะไรเลย
อืม
เออ
อาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นช่วงที่บอสไม่ได้ใช้อาจจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
ไม่บอกมันมีมานานแล้ว
เวลาเราใช่
จริงเหรอ เออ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 
อืม
แต่ไม่เป็นไรก็เนี่ยผมก็เลยแนะนำว่า
ดูแลที่ห้อง ไม่เขาดูแลกลุ่ม
ตีเมียน
นี้โดยพิเศษหรือเปล่า
ใช่
เอาจริงๆ
เออสังเกตอยู่
ไม่ต้องดูแลพวกผมก็ได้พวกผมดูแลกันเองได้ แล้ว
เออ
ก็ประจวบเหมาะคือถามว่าทำไม ที่โรง
ไม่ได้นอน
ละครเราเล่นฉากกลัวผีเนี่ยทำไมพวกเราเล่นเล่นเสมือนจริงกันจังเพราะว่าเรากลัวผีของจริงมาแล้วไงเราก็เลยไม่เล่นนะ
แล้วน้องน้องนุ่นกับน้องนุ้งไม่เจอเหรอ
คือทุกคนเจอหมดครับทุกคนเจอความรู้สึกหมดก็คือแบบว่าบางคนเจอความกดดันเหมือนว่า ความกดอากาศมันจะดูอึดอัดใช่ไหมครับในสถานที่ที่มันมีอะแล้วทุกคนเจออันนั้นก่อนเลยพอเปิดห้องแบบคือมันมีทุกห้องเลย
เออ
อะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนั้น กลัวดีครับ
เชิญไม่เป็นมีคนบอกให้เอาป้อแป้มาด้วยเชิญไม่เป็น
เดี๋ยวทำให้คอมเมนต์
เดี๋ยว เดี๋ยว ที่วันที่7เนี่ยครับ ขอเป็นที่เพื่อนบอสนะครับผมว่าดีมากเลยเขามีจอให้พร้อมเลยบอสเขาแล้วเขามีโรงแรมมีอะไรพร้อมหมดเลย
ไม่พี่ เราเคยไปใช้จัดงานอยู่เราเคยไปใช้จัดงานอยู่หลายรอบ
ที่นั่น ที่ นั่นน่าจะเหมาะดีครับที่นั่น
ค่ะ
เหมาะดีครับ
ของพี่ ของพี่เป๊กเคยไปใช้จัดงานหลายรอบ
ว่าฉากเขาใช้เป็น LED เนี่ยมันจะทำ
ใช่ ฉากใหญ่จอ LED ใหญ่
ให้ถ้าเป็น EP 2เนี่ยผมแค่ขอ spoil นิดนึงคือผมอยากจะทำให้มันดูเหมือนว่ามีความมหัศจรรย์คือหมายถึงว่ามีพลังหรือว่ามีอะไรที่มันแบบวุ้มวั่มให้มันดูตุ้มหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะดู
เขามา spoil แล้วว่าเธอพวกเธออ่ะขายบัตร
เออ เราต้อง spoil เราต้อง spoil ให้เขาจัดให้ได้วันที่7อ่ะ
อ่ะขายบัตรเลข ญชีนะคะ
เนี่ยน้องแพลวเขาเข้ามาเขียนว่า
เปิดเลย
EP 2ขอแค่ไม่นอนโรงแรมเดิมก็พอค่ะหัวหน้า
โอ๊ยขำมาก นึกว่าแบบว่า เล่นกันในลิเกเฉยๆเนาะ
อ๋อเล่นเราเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันครับเราเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกัน กำลังยุบอสให้เขาจัดที่ ESC Park ใช่ไหมครับ ESC Park ESC
พี่มาตามตั้งแต่ไลฟ์นั่งไลฟ์กันตั้งนานเนี่ย
อืม
<laughs> มารอคำตอบ
พี่เอ๋โทรหาพี่อ่ะพี่เอ๋โทรหาพี่พี่บอกพี่ไลฟ์อยู่แล้วพี่เอ๋โทรตามพี่ในไลฟ์ ดูดิ
ทำหน้าที่ผู้จัดการ
ทำได้ที่ผู้จัดการพี่เอกเขาคือ
เนี่ยอุตส่าห์ส่งรูปไปให้ดูนะว่านั่งไลฟ์อยู่มีการเชิญขึ้นไลฟ์หน่อยเชิญขึ้นไลฟ์หน่อยด้วยนะแรงมากผู้จัดการเธอแรงมากจ้ะ
ผู้จัดการชีวิตเขา
เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่ทีมงานรุ่งฟ้าได้เจอทุกๆอย่างเลย ได้ทำงานในวงการออนไลน์ได้ present สินค้าได้เล่นลิเกโรงละครใหญ่ๆและหนำซ้ำได้เจอผีด้วย
นี่เขาบอกว่าอยากได้รูป พี่มากค่ะ
อะไรนะ
แล้วก็ไปนอนโรงแรมเดิม <laughs> จะได้เหมือนจริง
เออ
เห็นไหม พี่มาก
แต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้ไหมครับบอสวันที่7เนี่ย
มีแนวโน้มอยู่ แหมเธอ
มาตาม
ครับ
ไปเดี๋ยวไปคุยกับบอสใหญ่ก่อน
ถึงขนาดนี้
ไปกดดันทุกคนไปกดดันเยอะ
กดดันบอสใหญ่
ไปกดดันเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวโทรหาบอสบีเองเดี๋ยวบอสบี
กดดัน
<laughs> อนุมัติ
คนชอบเยอะนะแบบว่าคน
เนี่ยจะบอกว่า ตอนแรกโหกดดันแบบว่าเหนื่อยกันหลายวันนะเนาะ
ครับ
เออแอดมินพี่อ่ะจนแบบบอสขอพักสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ใช่ไหม
แอดมินว่าขอพักก่อนได้ไหม
อืม
แอดมินแบบ เป็นเดือนครึ่งอ่ะเขาไม่ได้นอนแบบ เต็มที่อ่ะคือเอ็นดูมากอ่ะหลงหลงลืมลืมกันไปหมดแล้วแอดมินอ่ะ
อืม ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับผมคิดว่า แอดมินอาจจะเหนื่อยแต่คือมันเป็นเราก็ทำให้
แต่สนุก
เหนื่อย
แอดมินคือแบบ
สนุกใช่ไหมฮะสนุก
แอดมิน error อ่ะเอางี้ดีกว่ากลับมาทำงานอ่ะแอดมิน error แอดมินตอนนี้ลาพักร้อน
บอกว่า ซื้อวันสุดท้ายเต็มไปหมด
ใช่ไหมฮะพี่ พวกผมก็เล่นลืมเหนื่อยกันเหมือนกันนะเพราะว่าผมมานั่งนับเวลาเฮ้ยผมเล่นลิเกกัน5
อืมแบบ
ชั่วโมง ผมไม่เคยเล่นกันเยอะขนาดนี้เลยนะแบบมันเล่นกันแบบมันแบบมันจนลืมเหนื่อย
เออ
เต็มที่กันทุกคนจริง
นี่มีคนบอกจัดมาเลยไหวอยู่แล้ว
ใช่ไหมบอกเขาไปเลยไปกดดันเขาไปบ่อยเขาไลฟ์เมื่อไหร่เราเข้าไปเลยวันที่7ตกลงยังคะ วันที่7ตกลงยังคะกดดันเขาเลย
ไม่เขาแนทล็อกวัน
แรงมากผู้กำกับแรงมาก
แนทล็อกวันไว้เถอะแนทล็อกวันไว้เถอะอ่า
ล็อกไว้แล้วให้คุณแม่พิสมัยล็อกไว้แล้ว
ก็บอกเอไปแล้วว่าน้องๆใจดีกับฉันเสมอ เมื่อกี้บอก FC ไปแล้วทุกคนไม่ต้องกังวลน้องๆใจดีกับฉันเสมอ
คือ คือเดี๋ยวลางานตั้งแต่
แล้วเดี๋ยว ไว้
วันนี้
ถ้า7พอ7พฤศจิกาเนี่ยพอหลังจากนั้นมาก็เราก็จะไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นงานที่บ้านผมเองก็จะเชิญทางมิสซินว้ามาร่วมงานกันด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
เราจะไปแจกเราจะไปดูเราจะแอบชวนพี่เอแอบไปดูงาน
แล้วก็อยากจะให้มิสซินว้าเอาบูธมาเปิดที่ข้างหน้าได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอยากให้คนบ้านโป่งได้ใช้ของดีๆกัน
ได้เลยค่ะทุกคนเตรียมช็อปนะคะ
อืม
ได้เลย
ทุกคนเตรียมช็อปเลยนะคะ
ขอบคุณบอสมากนะครับที่เอ็นดูนะครับขอบคุณพี่เอ๋ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอแวะไปปั่นคนอื่นต่อก่อนเพราะว่า
ยินดีค่ะ โอเค
ผมตั้งไว้ว่า5วันที่ว่างเนี่ยผมจะวิ่งปั่นให้ทุกไลฟ์เลยทุกคนจะเห็นทุกไลฟ์จะเห็นหน้าผม
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะไปกินข้าวแล้วนั่งไลฟ์ตั้งแต่ทุ่ม
ขอบคุณบอสนะครับคุณพี่เอ๋นะครับเดี๋ยวคุยงานกันนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ทุกคนจ๋าไปกินข้าวแล้วนะบ๊ายบาย